โรงเรียนชิโนรสวิทยาลัย ภายใต้การบริหารของผู้อำนวยการราเมศ มุสิกานนท์ ผู้อำนวยการโรงเรียนชิโนรสวิทยาลัย โรงเรียนได้กำหนดให้มีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไซต์ ซึ่งเป็นการจัดการเรียนการสอนที่ยังคงอยู่ภายใต้มาตรการการเฝ้าระวังของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยโรงเรียนได้กำหนดแนวปฏิบัติดังนี้ จัดให้มีที่ล้างมือบริเวณหน้าประตูโรงเรียน นักเรียนทุกคนต้องผ่านจุดคัดกรองเพื่อล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์และวัดอุณหภูมิ หากผู้ปกครองท่านใดต้องการนำสิ่งของมาส่งให้กับนักเรียน ทางโรงเรียนได้จัดเตรียมจุด screening zone เพื่อคัดกรองสิ่งของในเบื้องต้นก่อนส่งถึงมือนักเรียน นักเรียน ครู และบุคลากรทุกคนต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่อยู่ภายในบริเวณโรงเรียน การเว้นระยะห่าง Social Distancing ตามสถานที่ต่างๆ ดังนี้ ภายในห้องเรียน จัดให้มีนักเรียนไม่เกิน ยี่สิบห้า คนต่อห้องเรียน ภายในห้องเรียนที่มีอากาศแบบเปิด บริเวณโรงอาหาร จัดทำ Table Shield ที่โต๊ะรับประทานอาหาร โดยกำหนดให้นั่งรับประทานอาหารได้ โต๊ะละสองคน และขอความร่วมมือให้นักเรียน นำช้อน ส้อม และแก้วน้ำส่วนตัวมาใช้ เพื่อลดการสัมผัสร่วมกัน ห้องประชุมต่างๆของโรงเรียน มีการจำกัดการทำกิจกรรม และจำกัดจำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรม ซึ่งทางโรงเรียนได้กำหนดให้มีการทำความสะอาดบริเวณอาคาร หรือสถานที่ต่างๆ ด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อตลอดเวลา ในการนี้ โรงเรียนได้กำหนด เจ็ด มาตรการเข้ม หก มาตรการหลัก และ หก มาตรการเสริม รวมถึงกำหนดให้มีแผนเผชิญเหตุ ในกรณีที่พบว่านักเรียนมีความเสี่ยง หรือติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในโรงเรียน ดังนี้ หากพบนักเรียนที่มีอาการไอ จาม มีน้ำมูก มีเสมหะ และมีไข้ อุณหภูมิสูงกว่า สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียส โรงเรียนจะดำเนินการแยกนักเรียน เพื่อพักคอยที่ห้อง School Isolation เพื่อให้เจ้าหน้าที่พยาบาลทำการตรวจ เอ ที เค ให้กับนักเรียนกลุ่มเสี่ยง โรงเรียนชิโนรสวิทยาลัย ผ่านการประเมินความพร้อมการเปิดภาคเรียน ผ่าน ที เอส ซี Plus และรายงานการติดตามการประเมินผลผ่าน โมโควิด ให้เป็นสถานศึกษา สะอาด ปลอดภัย ป้องกันโรคโควิด สิบเก้า เป็นที่เรียบร้อยแล้ว